อ่ะทักทายสบายดีเลย เอฟ ซี ทุกท่านเพราะว่ามื้อนี้เราจะได้ขึ้นป่าหากินอยู่ป่าเดี๋ยวมื้อนี้นะ กับเบาเกตเพิ่นแหน่เบาต้น สามคนเราขึ้นป่ามื้อนี้ได้มาหรือบ่มาที่ตามตามทีหลังทุกคนเลย เพราะเราจะขึ้นหากินอยู่ป่าก่อนมื้อนี้ขึ้นภูขึ้นผา หนทางเราก็ยะ มีแต่น้ำแต่ในธรรมดายามนี้นะเดินห้าป่าหกฝนตกลงมาหลายเลย เลยน้ำอังหนทางเข้าไปเลยแต่นานฮอดอยู่ไปมื้อนี้นะเราจะเดินทางขึ้นป่าก่อนมื้อนี้นะ หนทางเขาเดินทางขึ้นป่าก็เพราะว่าน้ำอังกลางทางลายทุกคนเลยฝนตกเลย เป็นโทมเป็นน้ำ มาต้นมันขับรถ ใช่ฝนตกน้ำอังเลยแบบนี้ งาเที่ยวงามเลยพุ่งงามเลยยา คือหนทางเขาเดินทางไปกะยังไม่ทันฮอดอยู่ทุกคนนะ แต่เอาขี่รถมากะเบาเกตกับเบาต้นเพิ่นไปก่อน ทายทำพิธีเฮาลง เบิ่งเห็ดอยู่ดาวพระจันทร์ เห็ดเพาะแล้วเขาให้เพาะยังบ่เห็น เฮาก็เลยเดินทางไปตามหลัง เพราะว่าเบาเกตกับเบาต้นเพิ่นไปก่อนเลย ไปถ่ายทำพิธีไว้แล้วนะเฮาจะไปตามหลังแล้วมั้ย อ่ะวันหลังจากว่าเดินทางมาป่ากับฮอดบ่อนที่เฮาพักเช้าทุกคนเลย เอามาอยู่ทางพื้นที่ของมันนี่นะเพราะว่ายามฝนเฮา หาเพิ่งทำนะ แต่น้ำก็ช็อตเลยน้ำโหยนะ ตัวที่ทึนอยู่ โอ้ตัวน้ำช็อตไวเลย น้ำไหลป่าขึ้นเลย หนทางเขาไปหาอยู่หากินยามแลงเพราะว่าเฮามา ป่าเคยไปหาอยู่หากินยามแลงบ่ได้คาดเที่ยวโทนเลย ให้เดินทางไป พามาไปดินดงนะ หาอยู่หากิน แต่บ่ต้นเพิ่นก็ไป ทางเพิ่นนะบ่เกตเพิ่นก็ไปทางเพิ่น มาแล้วแยกย้ายกันไป พากันไปหาอยู่หากินนะนะ เอาไปทางเฮา แต่ขึ้นดงลงป่านี่ก็เฮาก็บ่ได้มาหึงได้ทุกคนเลย แต่น้ำบ่มีพุ่นละในห้วย กลับขึ้นมาวันนี้น้ำช็อตห้วยเลยไหลทึน เอาเลาะไปนี้ไป ฮอดแหวเฮาสิกลางแหวพอมีทุกคนเลยเพราะว่าแหวเฮาขึ้นมาแต่หึงพุ่นละเฮาเฮ็ด แพทแหวเจอ กูไม้เฮือนแล่น ก็เฮาบ่ได้ขึ้นมากลางเลยไปนี่เฮาสิจอบกลางอีกไปนี่ แดดแหละตัวแรงบ่นี่โอ้แหล่ลงบ่ มุมไปก่อน แม่มันจะไปทางใดแม่ดอนมันแม่ใหญ่น่ะบ่เห็นเลย เขาลงมันปิ้งมันได้มาเนี่ยบ่เห็น ชนเลย หาเชาะได้ สีแต่มันบ่เฮา อ่ะบัดนี้เจ้าว่าเฮามาฮอด แหวก็มากลางแหวก็ฮอดแหวแล้วเฮาสิกลางแหวก็ทุกคนเลย เพราะว่าแหวเฮานะเอ็ดแต่หึงๆแต่ชกมาแดดพุ่นละเฮาบ่ได้ขึ้นมากลางมัน ขึ้นมาแล้วเฮาสิกลางก็ บางทีแล่นลงถึกแต่ก็มีได้ แล้วเรียบร้อยแล้วกลางแหวเฮากะ แหวก็มุงตุยองอยู่เพราะว่าเฮากางแล้วเลยทุกคนเลย กางแล้วจะเดินทางไปหาลิ้นตามตรงด้วยแต่บัดนี้ อืมบัดนี้เจ้าหนทางเฮา กลางแหวกลางเพื่อย่าเฮาจะเดินทางไป หาอยู่หากินเลยทุกคน มาก็ไปนำโอ้ไปก่อนไปชอบไม่ละมานะ แต่พระกำลังฮือฮืออยู่จะได้อยู่จะได้กินอย่างดอก จะได้ในกินแรกหรือบ่ ให้บ่ได้ก็เข้าไปทำมืดกลับมา อืมพาทางฮืออยู่ โอ้ย เล่นบ่ลงเลยพาทางกระโดดเยอะ อืมเสียงพาทางอุกเอาอีกทุกคนเลย ฝนต้องทำทางไปจัก แดดอยู่กับผาดัง แต่แสงแดดจะมีอยู่ไหน แต่ผาดังโน่ขนาดตั้งเตอ อืม อืมเจ้าว่าเราเดินทางมาพบป่ามายางทุกคน พี่ลือกินมายาง เห็นบ่เลยก็เหาะกัดมายางกินมายาง ก็เหาะพอเหี่ยวน้อยๆอยู่เลยทุกคนพอเหี่ยวบ่ใหญ่ ก็ถ้าเห็นกินพอเหี่ยวบ่ใหญ่พุ่น คือเราไป หาอยู่หากินก็ฮอดตาดห้วยโดดน้อยแล้วทุกคนเลย น้ำก็ชอดเลย น้ำชอดปลาขึ้นเลยปลาซิวขึ้นเลยปลาซิว อยู่ตามปลายห้วยปลายหูปลาซิวขึ้นฮอดปลายห้วยน้อย อืมน้ำลายเลย อืมตอนนี้ก็ค่ำแล้วทุกคนเลย มืดฟ้ากันนะฝนมือค่ำอยู่เขาจะมือห้อยมือหาบ่อเอาก่อน พอเขาอยากฝนต้องค่ำ เขาจะมือหาบ่อเอาคนละบัดนี้ มาเจ้าว่าเขาไปหาสถานีก็มาฮอดบ่อแล้วทุกคนเลย ทำมือตีมันมืดเลย กูทำนะ มืดก็เบียดงเลย เกตไปมาได้เพอ
ไอ้นกตัวหนึงอ่า
ก็ได้นกเลย อยู่ตรงโค้ง
ตัวโค
เอาไปได้ยัง ตอนนี้ก็บ่เกตเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินคนไปหาละแรกก็ได้นกตัวหนึ่งนกตรงโคตัวหนึ่งทุกคนเลย พอได้แรง
ไปหาแรง เออ แล่นี่มันก็มีตัวใหญ่บ่เด้อ
ทำ ทำหลาย
หม้อแกงนกบ่เกตไปก็พดเรียบร้อยแล้วทุกคนเลย โอ้พดดีเลย คือไปเชื่อหัวผัก
อืม ตรงนี้ไหม โอ้ยใช่
คือแกงโบเกตมันก็ชุบไปตักแกงหากินข้าวกินน้ำทุกคนเลยบัดนี้ แกงนกตัวหนึ่ง
อืม
แกงนกมันก็ชุบแล้วเรียบร้อยทุกคนเลย ยากินข้าวกินน้ำก่อน มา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 ทุกคนมากินข้าวกันมา แกงนกโบเกตเพิ่นได้นกตัวหนึ่งเลยบัดนี้ ผักมีลงมาเลย ไม่กินเจอไงแกงนกก็แซ่บแล้ว
บอกปากไว้
ต้นน้ำมันก่อน อยู่บ้านก็ไม่ได้กินแกงนกหายิงนกก็ไม่ได้
มีนกยิงอ่ะ มีแต่นกกดห้องตลอดเต็มที เออเคยไปได้อ่ะ
กูถึงชอบยิงมันไม่ได้ยิงมันมันทันมัน ตอนนี้การเจ้าว่าเขากินข้าวกินน้ำยาเขาก็ไปหาการหาเยื่องก็ทุกคนเลย แต่พลก็คอยอยู่ได้ยิ้มยับยับอยู่ ฝนตกข้าใดมาขึ้นข้านั้นที่จะไปก็ เดินทางพาการก็ คือเขา กินข้าวกินน้ำยาหนทางเขาไปหาการหาเยื่องทุกคน พอเขาไปตามดงตามป่าไอ้นะไปเลย หนทางเขาไป หาการหาอยู่หากินกลางคืน คือเดินทางมากายก็พอหนูทุกคนพวก หนู คือผู้นาสูงไงเขาสิยิงก็ตอนนี้ก็เอา หอมหนูก็บ่ได้จับทุกคนเลยโตนแลนไปเลยบ่ทันมัน เขาจะเดินทางไปต่อก็หาการต่อเลย เขาใส่บ่จักได้ยังบ่จักเขาจะไปเลย อ่ะตอนนี้ก็เอาปากกาเยอะก็มาบอดแล้วทุกคนเลย มาเนี่ยเราก็ได้ปิดคลิปไว้คลิปนี้ไว้ขอขอมุขขอบใจผู้ติดตามรับชมคลิปหน้าพบกันใหม่